บนโซเชียลมีการแชร์เกี่ยวกับสรรพคุณของกระเทียมเอาไว้มากมาย ทั้งช่วยป้องกันโรคหัวใจ มะเร็ง และไข้หวัด แถมยังช่วยแก้ปวดฟัน แก้ปวดหูอีกด้วย เรื่องไหนจริงเรื่องไหนเท็จ พบคำตอบในชัวร์ก่อนแชร์ checklist ร้อยเรียงเรื่องฮิตติดอันดับจากชัวร์ก่อนแชร์ อันดับที่ 5 ประโยชน์ดีๆของกระเทียมจริงหรือ
มีบางส่วนเป็นความจริงครับ แต่มีบางส่วนไม่เป็นความจริง กระเทียมเนี่ยจะลดความดันโลหิตเล็กน้อย แต่สำหรับในคนป่วยเป็นโรคความดันโลหิตสูง ไม่ถึงกับจะลดความดันโลหิตอยู่ในภาวะปกติได้ การแชร์ควรจะใช้วิจารณญาณและไม่ควรคาดหวังที่จะนำกระเทียมมารับประทานแทนยา
สรุปแล้วเรื่องนี้ต้องใช้วิจารณญาณก่อนจะแชร์นะครับ กระเทียมช่วยลดความดันโลหิตได้เล็กน้อย ลดคอเลสเตอรอลในเลือดได้ 10-20% ช่วยลดอาการจุกเสียดแน่นท้อง ขับลม แต่ในบางข้อมูลที่แชร์กัน เช่นบอกว่าช่วยป้องกันโลหิตจาง นั้นไม่ใช่เรื่องจริง จึงควรใช้วิจารณญาณก่อนแชร์ครับ อันดับที่ 4 กระเทียมกับเกลือป่น แก้ปวดฟัน จริงหรือ
ไม่จริงครับ เกิดมาเพิ่งเคยได้ยินทั้งนั้นนะครับ เป็นหมอมา 3-40 ปีนี่เพิ่งเคยได้ยินเนี่ยแหละครับ อาจารย์ดูที่รสกระเทียมมีรสร้อนช่วยกระจายกองลม ไม่ใช่เอามาอุดฟันเหงือกบวมครับ แพทย์แผนไทยบอกว่าอะไรที่มีรสร้อนเนี่ยสรรพคุณมันไปทางขับลม ไม่ได้เกี่ยวกับเหงือกบวมนะครับ
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริง กระเทียมมีรสร้อนช่วยขับลม กระจายกองลม ไม่มีส่วนช่วยแก้อาการเหงือกบวมหรือปวดฟันตามตำรับแพทย์แผนไทยนะครับ หากอยากใช้สมุนไพร แนะนำให้ใช้เป็นน้ำต้มกานพลูกับเกลือจะช่วยได้มากกว่าครับ อันดับที่ 3 สูตรกระเทียมทะลวงหลอดเลือดจริงหรือ
ไม่จริงครับ ไม่มีงานวิจัยใดที่ยืนยันได้ถึงผลของการกินกระเทียมแล้วแก้ปัญหาอุดตันในเส้นเลือดได้ครับ การกินกระเทียมเนี่ยลดปริมาณคอเลสเตอรอลได้เล็กน้อยเท่านั้นนะครับ แต่ในผู้ป่วยที่เป็นโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือดเนี่ยเป็นผู้ที่มีปริมาณคอเลสเตอรอลที่สูงมากนะครับ เพราะฉะนั้นไม่สามารถลดได้ขนาดนั้นนะครับ ซึ่งจะต้องแก้ไขด้วยการลดการรับประทานอาหารที่มีคอเลสเตอรอล เช่นเครื่องในสัตว์ไข่แดง ไขมันอิ่มตัวปลาหมึกกุ้ง แล้วก็การออกกำลังกายนะครับ ช่วยแก้ไขอันนี้ได้ เรื่องนี้ไม่เป็นความจริงครับ ดังนั้นไม่ควรแชร์ต่อครับ
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อครับ การกินกระเทียมลดปริมาณคอเลสเตอรอลในเลือดได้เล็กน้อย แต่ในผู้ป่วยที่เป็นโรคไขมันอุดตันในเส้นเลือด เป็นผู้ที่มีปริมาณคอเลสเตอรอลที่สูงมาก การกินกระเทียมจึงหวังผลได้ยาก ควรปรึกษาแพทย์นะครับ อันดับที่ 2 กระเทียมใส่หูก่อนนอน แก้ปวดหูได้จริงหรือ
ไม่จริงค่ะ งานวิจัยที่รองรับณปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่มีว่ากระเทียมเนี่ยมีผลยังไงที่จะทำให้ลดอาการปวดหู อาการปวดหูเนี่ยจริงๆเกิดได้จากหลายสาเหตุ เช่น ท่อรูหูอักเสบจากการที่เราแคะหรือเขาเป็นฝี หรือว่าเป็นแก้วหูอักเสบ ซึ่งอาจจะเกิดจากเป็นหวัดนานๆ คออักเสบ แล้วก็ลามไปที่ในหูก็ทำให้เกิดแก้วหูอักเสบได้ เพราะฉะนั้นการรักษาอาการปวดก็ต้องดูก่อนว่าสาเหตุนั้นมาจากอะไรนี่ให้ทำความสะอาดแต่ภายนอก เช็ดหลังจากอาบน้ำสระผมแล้วไม่ควรจะไปแกะเกาภายใน
สรุปแล้วเรื่องนี้ไม่จริงไม่ควรแชร์ต่อครับ เพราะยังไม่มีงานวิจัยรองรับอาการปวดหูเกิดได้จากหลายสาเหตุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นท่อรูหูอักเสบจากการแคะ หรือการเป็นหวัดนานๆจนคออักเสบและลามได้ การทำความสะอาดจึงไม่ควรไปแกะเกาภายในหู และหากใช้สำลีปั่นหูก็ไม่ควรแหย่ให้ลึกเกิน1เซนติเมตรนะครับ และอันดับที่ 1 กระเทียมป้องกันโรคหัวใจ มะเร็ง และหวัดจริงหรือ
ถ้าพูดในเรื่องของการป้องกันเนี่ยไม่ได้ 100% ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยสามารถที่จะลดความเสี่ยงของการเกิดโรคได้เท่านั้น กระเทียมมีสารสำคัญตัวหนึ่งที่เราเรียกว่าอะลิซิน ซึ่งจะมีส่วนในการช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือด ซึ่งการลดคอเลสเตอรอลในเลือดเนี่ยก็ไม่ได้มากมายนะครับ อยู่ที่เล็กน้อยไม่เกิน 10% ผลของการลดคอเลสเตอรอลในเลือดเนี่ยก็มีความสัมพันธ์กับการลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจ
กินกระเทียมแล้วจะหายไหมครับ
ไม่ทำให้หายครับ จะทำให้หายเนี่ยต้องได้รับการบำบัดรักษาที่ถูกต้องตามหลักการแพทย์
ทุกครั้งที่มองกระเทียมอย่ามองเป็นยาให้มองเป็นอาหาร
เป็นอาหารไม่ใช่ยา มีส่วนช่วยทำให้สุขภาพดีเท่านั้นเอง
สรุปแล้วเรื่องนี้จริงบางส่วนการกินกระเทียมไม่ได้ช่วยป้องกันการเกิดโรคได้ 100% แต่จะช่วยลดความเสี่ยงการเกิดโรคได้บ้าง ทั้งนี้ก็ควรปรึกษาแพทย์เพื่อตรวจโรคและรักษาตามอาการ ท่านที่สนใจอาจใช้สมุนไพรควบคู่กัน โดยต้องดูที่มาและตรวจสอบความปลอดภัยด้วยนะครับ กระเทียมมีประโยชน์สารพัด ทั้งนี้ต้องกินด้วยความระมัดระวัง กินอย่างพอดี โดยไม่หวังพึ่งเป็นยารักษาโรคใดโรคหนึ่งให้หายขาด หมั่นดูแลสุขภาพตัวเอง กินอาหารที่มีประโยชน์ เพียงเท่านี้ก็ช่วยลดความเสี่ยงภัยสุขภาพต่างๆได้แล้วนะครับ คุณผู้ชมสามารถรับชมเนื้อหาโดยละเอียดของทั้ง 5 เรื่องฮิต และคลิปตรวจสอบข้อเท็จจริงอีกกว่า 2,000 เรื่อง ได้ที่ช่อง YouTube ชัวร์ก่อนแชร์นะครับ ยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์ หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อ ร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์